เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นี่ครับ จะสว่างแบบนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างปองนะครับ Papa Roof นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อใหม่กันแล้วนะครับ เป็น Papa Roof นะครับ ก็เป็นชื่อใหม่ใช้ลายกว่าเดิมนะครับผม แต่งานเรายังคง สวยงามดูดีเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพลีโน่จรัญปิ่นเกล้าสองนะครับผม ซึ่งงานหลังคาหลังเนี้ย เราเป็นงานหลังคาไวนิลทองเรียบนะครับ ซึ่งไวนิลทองเรียบเนี่ยจะอยู่ด้านบนเป็นแผ่นหลังคา มุงไว้นะครับ ซึ่งข้อดีของไวนิลเนี่ยก็จะกันเสียงกันความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ ก็กันเสียงฝนได้ดี ถ้าเกิดอยู่ติดกับห้องนอนแบบนี้ครับ ก็จะช่วยซับเสียงฝนที่ตกลงมาหาแผ่นหลังคาได้นะครับ แล้วก็จะนอนหลับกันได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กตรงนี้เราเป็นโครงเหล็กสองชั้นนะครับ มีกล่องหกคูณสองและก็กล่องสี่คูณสองซ้อนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะวางเหลื่อมกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ทาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ซึ่งสีดำด้านเนี่ยก็เป็นสีที่สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีที่ทนด้วยนะครับ แล้วก็มีความนิยมสูง แล้วก็จะตัดกันนะครับกับฝ้าเมทัลชีตลายไม้สีอ่อนแบบนี้เลย ฝ้าเมทัลชีตลายไม้สีอ่อนเนี่ยก็จะเป็นลอนสองหกศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเรียงกันต่อๆเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยครับก็เป็นไฟริบบิ้นนะครับ ซึ่งไฟริบบิ้นเนี่ยก็จะเป็นแสง warm นะครับ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเลยนะครับ เพราะว่าแสงเขาก็จะมีความสวยงามแบบนี้เลย พอติดเข้ากับฝ้าเมทัลชีตลายไม้สีอ่อนนะครับ ก็จะดูโดดเด่นสวยงามอย่างนี้นะครับผม ในส่วนของเสานะครับทำเป็นเสาสี่คูณสองเอาไว้ทั้งหมดห้าต้นนะครับ ก็จะเป็นสี่คูณสองเรียงห้าต้นเลย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงมากนะครับ ก็ใช้แล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าตรงนี้แข็งแรงจริงๆ ยังไงก็ไม่มียุบไม่มีร่วงแน่นอนนะครับผม แล้วก็เราทำฐานปูนเอาไว้ให้ทุกหลังนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ เราทำไว้ให้เนี่ยเพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่โดนเสานะครับ ตรงนี้เราจะย้ำกันตลอดเลยนะครับ ว่าควรจะมีไว้นะครับ อย่าเอาออกนะครับผม เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการกันสนิมได้ดีมากเลยเนาะ แล้วเราก็มีการทำจ้อยนะครับ ตรงนี้จ้อยเราก็ตัดเอาไว้กับโรงรถ นะครับ แล้วเราก็โรยยางมะตอยเอาไว้แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าในกรณีที่เกิดการทรุดตัวที่แยกกันนะครับโรงรถทรุดหลังคาไม่ทรุดนะครับ เขาจะได้ไม่ดึงกันนะครับ อ่ะโอเค ด้านข้างบ้านนะครับ เราทำเป็นโครงเท้าแขนเอาไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูโครงเท้าแขนกันนะครับ ข้างบ้านเนี่ยก็จะเป็นไวนิลทองเรียบนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ตีฝ้านะครับ แล้วเราทำเป็นโครงเท้าแขนเอาไว้ โครงเท้าแขนเนี่ยยื่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ ต้องดูเรื่องความแข็งแรงของโครงเท้าแขนด้วยนะครับ ถ้าเกิดผนังของบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นผนัง precast นะครับ ก็จะสามารถยื่นได้เยอะกว่านะครับ กว่าอิฐมวลเบานะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็น precast เนี่ยก็จะยื่นอยู่ได้ประมาณสองเมตรสองเมตรนิดๆนะครับผมอ่าในกรณีที่ไม่มีฝ้านะครับ ถ้าเกิดทำยาวกว่านั้นได้ไหมทำยาวกว่านั้นได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็มีในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นลมที่มาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีลมยกนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของช่างต่างๆ อย่างเช่น ช่างแอร์ช่างสี หรือว่าจะเป็น ช่างตัดต้นไม้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปีนขึ้นไปบนโครง แล้วถ้าเกิดเขาเหยียบไม่เป็นนะครับเขาไปเหยียบที่ปลายโครงนะครับ มันอาจจะเกิดแรงกดปุ๊บทำให้โครงโค่นลงมาได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องอยู่ในจุดที่มีความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำหลังคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโครงหลังคาของเราเนี่ยแข็งแรงจริงๆครับ ตรงนี้เราทำมาเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับ ผมโครงที่ร่วงลงมาเลยนะครับ ผม อ่า โอเค ก็อันนี้นะครับ ข้างบ้านเราก็ติดเป็นไฟกระบอกเอาไว้ดวงหนึ่งเนาะสำหรับงานไม่มีฝ้าเราก็จะติดเป็นไฟกระบอกอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแสง warm เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราทำสวิตช์เป็นสวิตช์แยกเอาไว้นะครับ สวิตช์แยกก็สวิตช์แยกสองดับนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นี่เลย อ่ะ ตรงนี้นะครับเป็นไฟข้างบ้านนะครับ แล้วก็หนึ่งดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟริบบิ้นเนาะ ทีนี้ไฟริบบิ้นเนี่ยก็ ถ้าเปิดเนี่ยก็นี่ครับจะสว่างแบบนี้กันเลยนะครับ ก็นี่นะครับเป็นผลงานสวยๆนะครับ ของร้านช่างปอง Papa Roof นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจที่จะทำงานหลังคานะครับ ที่สวยๆ แล้วก็โมเดิร์นแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เราทำจริงนะครับ ไม่ทิ้งงานนะครับผม ก็สำหรับช่างปองนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ นะครับ หรือ add ไปที่ ไลน์ แอดนะครับ at sign ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับ ช่างปองนะครับ เชี่ยวชาญจริง ไม่ทิ้งงาน รับประกันนาน ต้องช่างปองนะครับ